สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ฮอตไลน์สายสุขภาพนะคะบ่ายวันนี้ชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยเกี่ยวกับนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดหรือว่านวัตกรรมของ apco เป็นนวัตกรรมที่คิดค้นโดยคนไทยเป็นนักวิจัยคนไทยต่างชาติให้การยอมรับนะคะนวัตกรรมที่ว่านี้มีวิธีการในการกำจัดเนื้องอกเนื้อร้ายและภูมิคุ้มกันที่บกพร่องโดยใช้วิธีที่เรียกว่าใช้ตัวนี้ค่ะ Killer T Cell ฟังแบบนี้อาจจะไม่เข้าใจและงงๆใช่ไหมคะช่วงหน้าค่ะมาฟังคำอธิบายจากหัวหน้าคณะนักวิจัย operation bim พักครู่เดียวค่ะและช่วงนี้นะคะมาพูดคุยกับหัวหน้าคณะนักวิจัย operation bim ค่ะศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตราค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหน่อยครับ
วันนี้หัวข้อของเรานะคะภูมิคุ้มกันบำบัด apco จัดการกับเนื้องอกเนื้อร้ายและภูมิคุ้มกันบกพร่องด้วยเซลล์Tพิฆาตเดี๋ยวค่อยเฉลยนะคะว่าเซลล์Tพิฆาตคืออะไร
ครับ
แต่เริ่มต้นให้อาจารย์ย้ำอีกครั้งได้ไหมคะว่าจุดเริ่มต้นที่มาของภูมิคุ้มกันบำบัดมีที่มายังไงคะ
ครับ ก็เป็นงานวิจัยที่ทำต่อเนื่องตั้งแต่เราเริ่มสกัดสารจากมังคุดเมื่อ สี่สิบสี่ ปีที่แล้ว
นานมากค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วก็ผมก็ร่วมทำวิจัยกับคณะนักวิจัยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ต่อเนื่องมาเรื่อยๆเรื่องความสำเร็จอันหนึ่งนำไปสู่อีกอันหนึ่งแล้วก็ไปต่อร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
อืม
แล้วเราก็พบว่าเรามีสูตรสูตรหนึ่งที่เราเรียกว่าภูมิคุ้มกันบำบัดของ apco นะครับ
ค่ะ
ซึ่งสามารถที่จะจัดการกับปัญหาอย่างที่ว่านี้ได้นะครับเราก็มีการทำงานวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในโครงการภาครัฐและเอกชน
ค่ะ
โดยการสนับสนุนของสวทชนะครับภาครัฐก็คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เอกชนก็คือ
ค่ะ
apco
ค่ะ
บริษัทของเราแล้วเราก็มีการยืนยันจากงานวิจัยร่วมกันว่าสูตรภูมิคุ้มกันบำบัดที่เราพัฒนาขึ้นมาจากสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกเนี่ยสามารถที่จะกระตุ้นเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันคือ ที เอช หนึ่ง นะครับแล้วก็ ที เอช สิบเจ็ด ขึ้นมาได้สองเท่า สอง สองเท่าและห้าเท่าคือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ในเวลาเพียง สิบห้า วันจากการใช้
ค่ะ
สี่ แคปซูลต่อวันนะครับ
ค่ะ
ในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการเพิ่มขึ้นของสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมานะครับก่อนและหลังการใช้
ค่ะ
และจากที่สารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมานี่แหละเราก็วัดจำนวน ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด ได้นะครับ
ค่ะ
และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเป็นที่ทราบกันอยู่ในกลุ่มนักภูมิคุ้มกันวิทยาว่า ที เอช หนึ่ง และ ที เอช เจ็ด ที่เรากระตุ้นขึ้นมา สองเท่า ห้าเท่าในเวลาสิบห้า วันเนี่ยมันไปทำหน้าที่กระตุ้นต่อกระตุ้นเซลล์Tพิฆาตหรือ killer T cell ต่อนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้เซลล์Tพิฆาตคืออะไรนะครับ
ค่ะ
เซลล์Tพิฆาตปัจจุบันเนี่ยเราสามารถวัดได้นะคือค่า ซี ดี แปด ที่เราตรวจได้จากเลือดนะครับ มันก็เป็นเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเราอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วตามธรรมชาติ
มีอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าถ้ามันน้อยไปเราก็ภูมิคุ้มกันเราก็น้อย
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่ามันมีปัญหาก็กระตุ้นขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ
เราก็ใช้สูตรของเราเนี่ยกระตุ้นขึ้นมาได้ ทีนี้ก่อนที่จะไปรู้ว่าเรากระตุ้นมาอย่างไร เรามาดูว่าเซลล์ T พิฆาตทำหน้าที่อย่างไรดีกว่า ถึงจะมีประสิทธิภาพฉมังนักนะครับขอวิดีโอครับ
ดีค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้คือภาพของ Killer T cell หรือเซลล์ T พิฆาตที่อยู่ในร่างกายของคนเรา เราสามารถกระตุ้นเซลล์ T พิฆาตเหล่านี้ขึ้นมาได้ ในขณะนี้เราจะเห็นภาพเซลล์ T พิฆาตจัดการกับเซลล์มะเร็ง เซลล์ T พิฆาตจะเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็ง จะเจาะรูในเซลล์มะเร็ง เพื่อพ่นสารเอนไซม์ ซึ่งจะย่อยสลายเซลล์มะเร็งไปจนหมด เมื่อกรองแสงที่ใช้ดูในกล้องไมโครสโคป เซลล์ T พิฆาตเป็นสีเขียว เซลล์มะเร็งเป็นสีน้ำเงิน จะเห็นว่าเมื่อเซลล์ T พิฆาตส่งสารเข้าไปในเซลล์มะเร็งสีน้ำเงิน เซลล์สีน้ำเงินจะแตกสลายไปทันที ในภาพจำลองที่แสดงให้เห็นการทำงาน เซลล์ T พิฆาตกำลังเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็ง เมื่อเจอเซลล์มะเร็งมันจะส่งสารสื่อออกไปเรียกพรรคพวกมันเข้ามา ส่วนตัวมันเองจะส่งสารปอร์ฟิริน เพื่อเจาะรูเข้าไปในเซลล์มะเร็ง แล้วส่งสารแกรนไซม์ซึ่งคือสารสีน้ำตาลเข้าไปในเซลล์มะเร็ง เพื่อย่อยโปรตีนของเซลล์มะเร็ง จนกระทั่งเซลล์มะเร็งแตกกระจายหายไปในที่สุด ด้วยกลไกเดียวกัน เซลล์ T พิฆาตยังสามารถกำจัดเชื้อ HIV ไวรัสตับอักเสบ A B C D และ E ตลอดจนเชื้อดื้อยาหรือ superbug ทุกชนิดได้ด้วยครับ
ค่ะ
ผมอยากจะให้ดูอิทธิฤทธิ์ของเซลล์ T พิฆาตเพิ่มเติมจากภาพต่อไปนะครับ
ค่ะ
ในภาพเนี่ยจะเห็นว่าสีจุดแดงๆตรงนี้นะครับ คือเซลล์ T พิฆาตนะครับ หรือ killer T cell ที่เราใช้เรียกว่าเล็กพริกขี้หนูนะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นภาพของเซลล์ T พิฆาตหนึ่งเล็กนิดเดียว
อืม
กำลังย่อยสลายเซลล์ของรังไข่นะส่วนมดลูกรังไข่ก้อนมหึมาเลยนะครับจนกระทั่งสลายไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยคืออิทธิฤทธิ์ของมันไม่ว่าเซลล์มะเร็งมันจะใหญ่ขนาดไหน เซลล์พิฆาตมันส่งสารแกรนไซม์ซึ่งย่อยสลายโปรตีนเข้าไป มันก็จะสลายไป
อ๋อ
คนยิ่งแก่ killer T cell ยิ่งเก่ง
ยิ่งแข็งแรงเหรอคะ?
นะ ยิ่งแข็งแรงนะยิ่งอาจจะไม่แข็งแรงแต่ว่ามีอิทธิฤทธิ์มากขึ้น
อืม
คำถามก็คือเป็นเพราะอะไร
ค่ะ
สาเหตุก็เพราะว่า killer T cell เหล่านี้เมื่อมันจัดการกับปัญหาอะไร มันมีความจำเกิดขึ้นในร่างกาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยิ่งผ่านประสบการณ์มากมาย อิทธิฤทธิ์มันก็มากขึ้นมากขึ้น
เหมือนวัยของคนเลยนะคะอาจารย์
ใช่ครับเหมือนกับมีประสบการณ์เยอะนะฮะก็จัดการกับมะเร็งได้ฉมังมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เป็นสิ่งที่พิมพ์พิมพ์เผยแพร่ออกมาในในปีนี้เองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันครับก็มีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งนะครับเขาบอกว่า killer T cell เนี่ย ทำให้เซลล์มะเร็งผ่านท่อน้ำเหลืองไปสู่อวัยวะอื่นไม่ได้
ค่ะ
หมายความว่าไงครับ เมื่อเกิดเป็นเซลล์มะเร็งแล้วเราตามปกติเราจะรู้ว่ามันจะลุกลามไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
การลุกลามจะส่งผ่านท่อน้ำเหลืองนะเข้าไปที่อวัยวะอื่น
ค่ะ
แต่ killer T cell จะไปทำลายท่อน้ำเหลือง เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้
อืม
killer T cell จะป้องกันการลุกลามของมะเร็ง
ค่ะ
เมื่อเราเป็นมะเร็งถ้าเกิด killer T cell เพิ่มขึ้นมาจะไม่มีการลุกลาม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้อันดับแรก ส่วนมะเร็งที่เหลือนะอยู่ในอวัยวะอื่น เราก็ killer T cell ก็จัดการไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ
อันนี้คือประสิทธิภาพที่ชัดเจนของ killer T cell
ค่ะ
นับวันความมหัศจรรย์ของมันก็มีมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
และเพื่อให้เห็นภาพนะครับให้เกิดเป็นภาพจำของงานของวิจัยของเราเนี่ยเราก็เรากำหนด killer T cell เป็น killer T cell หัวมังคุดครับนะครับพอเราสกัดมาทำมาจากสารสกัดมังคุด
เป็นตัวหัวมังคุดเลยนะคะ
อ่าครับ มันจะพ่นสารเข้าไปในเซลล์ติดเชื้อหรือเซลล์เนื้อร้ายนะครับ
ค่ะ
ความวิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อ killer T cell ได้จัดการกับปัญหาหนึ่งแล้ว มันมีความจำเกิดขึ้นในระบบภูมิคุ้มกันนะครับก็เป็น
ค่ะ
Memory T cell
ค่ะ
เมื่อมะเร็งหรือเซลล์ติดเชื้อใดหนึ่งที่จัดการไปแล้วครั้งหนึ่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายจะจัดการทันที
มันจำได้
เสมือนหนึ่งมีวัคซีนในร่างกาย
เขาไม่ไปจัดการกับเซลล์ดีใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ เพราะว่าเซลล์ดีมันจะไม่มีตำหนิอยู่ที่พื้นผิว ไอ้ตำหนิที่พื้นผิวของเซลล์ติดเชื้อหรือเซลล์มะเร็งนี่แหละ เป็นตัวส่งสัญญาณให้ receptor ให้ตัวรับสัญญาณของ killer T cell วิ่งเข้าไปหา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเซลล์ปกติจะไม่ถูกจัดการเลย
ค่ะ
killer T cell จึงจัดการกับปัญหามะเร็งด้วยวิธีการมุ่งเป้าอย่างแท้จริงเขียนแน่นอน
ร่างกายเราไม่สามารถกระตุ้นได้ด้วยตัวเองเหรอคะ?
ก็เราสามารถที่จะมีการออกกำลังกายช่วยได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าช่วยช่วยเพิ่มจำนวน ซี ดี สี่ ซี ดี แปด ซึ่งเราจะวัดได้
ค่ะ
ถ้าถ้าหากร่างกายเราอ่อนแอสองตัวนี้มันจะลดลง
อืม
แต่ถ้าเรามีสุขภาพที่แข็งแรงมันจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ทันทีที่เราใช้มันมีการตรวจชัดเจนว่าสามารถที่จะเพิ่มขึ้นได้อย่างชัดเจนมากได้หลายร้อยล้านเซลล์ทีเดียวนะจากการใช้นวัตกรรมนี้
ค่ะ โอ้เหรอคะอาจารย์ ค่ะ
ภายในหนึ่งเดือนนะครับ
ค่ะ
เราวัดก่อนและวัดหลัง ซี ดี สี่ ซี ดี แปด เพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้หลังจากที่เราจัดการศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง killer T cell ว่ามันมีอิทธิฤทธิ์มากถึงขนาดไหนเนี่ยเราก็ได้มีการใช้กับผู้ที่มีปัญหานะครับกลุ่มแรกเลยซึ่งจัดการง่ายๆเลยก็คือกลุ่มที่มีเนื้องอกและซิสนะครับกลุ่มเหล่านี้เนื้องอกและซิสให้จัดการไปได้อย่างสะดวกสบายมากๆทุกรายไม่มีปัญหานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เร็วด้วยนะครับอย่างเช่นตัวอย่างที่ที่จะเห็นนะครับมันอาจจะมีภาพของคุณกิ่งแก้วนะครับคุณณัฐวราคุณทวีพรท่านเหล่านี้เป็นคนที่เคยมีปัญหาเนื้องอกนะครับแล้วก็จัดการไปได้ในระยะเวลาสั้นนะครับเพราะตลอดไปที่ผ่านมาเราช่วยคนไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าเกือบเป็นหมื่นมั้งนะจากตั้งตั้งแต่เล็กตั้งน้อยตั้งแต่เนื้องอกจนถึงเราเป็นมะเร็ง
อืม ค่ะ
ทีนี้ในขณะเดียวกันกับปัญหามะเร็งล่ะนะครับ เราก็มีโอกาสได้ใช้อิทธิฤทธิ์ของ Killer T cell จัดการกับปัญหาคนที่มี มะเร็งนะครับจนกลับมีคุณภาพชีวิตเป็นปกติ
เดี๋ยวกลับมาคุยกันดีกว่านะคะว่าหลังจากใช้นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดของ
ครับ
apco แล้วเนี่ย
ครับ
คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยที่เป็นโรคร้ายคือโรคมะเร็งเนี่ย
ครับ ครับ
มีความเปลี่ยนแปลงยังไง
ครับ
ดีขึ้นยังไง
ครับ
แล้วมันจะมีผลอะไรข้างเคียงหรือเปล่าจากการใช้นวัตกรรมที่ว่านี้เดี๋ยวกลับมาคุยกันช่วงหน้าค่ะ
ใช่ครับ
ช่วงนี้นะคะเรามาดูคุณภาพชีวิตของคนที่ใช้นวัตกรรมของ apco หรือว่านวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัด
ก่อนที่ผมจะพูดถึงใครก็แล้วแล้วแต่นะครับผมอยากจะบอกว่า ปัจจุบันนี้เราได้ช่วยผู้ป่วยมะเร็ง มาแล้วหลายพันราย
ค่ะ
ทำให้เราได้รับ รางวัลบริษัทที่มีนวัตกรรมดีเด่นจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ตัวอย่าง บางท่านนะครับผมจะยกมาอย่างเช่นในภาพเราจะเห็นคุณนิโคลัสเซียก็เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากระยะสุดท้าย
ค่ะ
ปัจจุบันคุณภาพชีวิตปกตินะครับคุณอภัสรา เอ็ม เอ ก็มะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลามไปที่กระดูกและช่องท้องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คุณประกายรัตน์นาคเงินก็มะเร็งที่ต่อมน้ำเหลือง คุณประกายรัตน์เนี่ยผมมีวิดีโอให้ให้ท่านชมนะครับ
ต่อมน้ำเหลืองเมื่อสามปีที่แล้วนะคะ คือ คำเจอที่ ที่คอที่ข้างหูเนี่ยค่ะ ว่าเป็นก้อนๆ ก็เลยไปหาหมอส่องกล้อง แล้วผลตรวจมาว่าเราเป็นมะเร็ง แล้วสามีเขาไปเจอนวัตกรรมแบบโก้ขึ้น เขาก็เลย สั่งมาให้ลองทานดู แล้วว่าหมออีกสิบวันเนี่ยหมอนัดไปรักษาและที่โรงพยาบาล เราก็เริ่มทานเลยค่ะ ทานไปทานไป พอถึงเวลาที่เราหมอให้ฉายแสง หมอก็ให้ฉายสามสิบสามครั้ง คุณต้องทำใจนะ ต่อมน้ำลายคุณจะเสียไปเลย น้ำลายจะไม่มี จะเจ็บคอจะกลืนอะไรไม่ได้ เราก็เอาเอาก็เอา มันเหมือนทางเลือกครั้งสุดท้าย และพอเราฉายแสงไปทุกวันทุกวันพอครบสิบเอ็ดครั้ง หมอเขาบอกป้าไม่ต้องฉายแสงแล้วนะ หยุดได้แล้วเพราะมันมันมันยุบพอหมอเขาบอกว่าไม่ต้องฉายแสงเขาก็ส่งไปทางเคมีบำบัดจะให้คีโม ก็เลยไปพบหมอเขาก็เดือนละครั้ง เดือนละครั้ง เราก็ทนวัตกรรม apco ไปเรื่อยๆ เขาก็บอกป้าไม่ต้องมาแล้วนะ คือมันดีทุกอย่างนะคะ แล้วคนไข้ที่ว่านั่งข้างๆเราเดินตามตลอดเลยจะเข้าห้องน้ำก็เดินตามเราก็เอาให้ดู
<laughs>
เราก็เอาให้ดู ก็เลย
ค่ะ
ยกให้เขาไปนะคะ แล้วก็เออเราบอกเอานี้ไปนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ลองศึกษาดู เราก็มอบเป็นวิทยาทานให้เขาบอกว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม
อาจารย์คะคุณประกายรัตน์ให้อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นปกติเป็นปกติดีนี่หลายปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับเป็นระยะเวลายาวนานแล้วนะครับรอดแน่นอนรายต่อไปครับเป็นของคุณกันนรินทร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนนี้ทำคีโมด้วยก็เลยเอาของเราเข้าไปช่วยดูวิดีโอนะครับ
ค่ะ
คือมีเลือดกระปิบกระปอยอยู่เรื่อยๆ กดไปที่หน้าท้องเลือดมันก็จะไหลออกมาเยอะเลยพอรุ่งเช้าก็ไปหาหมอ พอหมอตรวจปั๊บเนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นมะเร็งเป็นระยะที่ สามถึงสี่ ลามไปที่กระดูกเชิงกรานตอนนั้นก็กลัวเข้าในคอร์สระบบเลยค่ะ ต้องฉายแสง ยี่สิบแปด ครั้งให้คีโมแปดทำทำทำไปก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเราเป็นคนร่างกายที่แข็งแรง แต่พอให้คีโมไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกเราเหนื่อยเราเพลียเราไม่มีแรงให้ให้ไปประมาณสักสี่หรือห้าครั้ง ลูกสาวอยู่อเมริกาก็โทรมาบอกว่าแม่แม่แม่ลองใช้นวัตกรรมอันนี้ของดรคนนี้ดูซิลูกก็ยังไม่รู้นะว่าชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยคือบอกแม่มันเนี่ยหนึ่งเดือนแม่ก็ตัดสินใจอยู่นั่นแหละว่าเอ๊ะจะใช้ดีหรือไม่ใช้ดี เพราะว่าเราใช้อะไรอย่างอื่นมาหลายๆอย่างมันก็ทำให้เราไม่ไม่เห็นดีเลยไม่แข็งแรง แล้วก็เวลาไปให้คีโมเนี่ยมันจะต้องมี limit ของการให้เม็ดเม็ดเลือดต้องดูเม็ดเลือดเม็ดเลือดเราเนี่ยโอ้โหก็จะบิ้วได้เดือนหนึ่งสามพันเนี่ยแบบยากมากพอให้กลับมาทีไรเนี่ยจะเหนื่อยจะเพลียเขาเรียกว่าหมดแรงเราก็จะทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะพอให้ไปสักสี่ห้าครั้งลูกลูกลูกบอกมาแล้วเราก็ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วก็ลองมาทานดูพอทานไปสักหนึ่งอาทิตย์เราก็รู้สึกว่าเราเห็นผลพอเราเริ่มแข็งแรงอ่ะเราไม่ต้องเกาะผนังแล้วแล้วค่าเลือดของเรามันก็ขึ้นขึ้นขึ้นทุกเดือนจนจนให้ไปเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วครบคอร์สแปดครั้งแข็งแรงมากให้เสร็จเราอยู่บ้านสองสามวันเราก็กลับไปทำเบเกอรี่ที่ที่บ้านได้คือสบายสบายแล้วเรารู้สึกเราสดชื่นแล้วเราแข็งแรงมากจริงๆนะคะ
ค่ะ
<laughs> สามียังบอกโอ้โหเธอแข็งแรงมากเลยแบบทำอะไรแบบกระฉับกระเฉงแล้วบ่นบ่นบ่นเขาเก่งมากขึ้น
อืม <laughs>
<laughs> ทานมาแค่สามเดือนขอบคุณนวัตกรรม
ค่ะ แรงมาก
apco จริงๆแล้วก็ขอบคุณด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เสียเวลาดูต่อไปเลยนะครับรายต่อไปจะเป็นของคุณต่อนะครับคุณต่อก็เป็นมะเร็งปากมดลูกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เข้ามาหาผมนะครับฟังคำสัมภาษณ์คุณต่อครับ
มีรอบเดือนมาประมาณสักสามวันนะคะมาประมาณสักอาทิตย์กว่าสิบวันก็ไม่หยุดเขาก็บอกว่าพบว่ามีก้อนประมาณสัก สามสี่ เซนนะคะ
ครับ
เป็นมะเร็งปากมดลูกระยะ สอง บี คิดว่าถ้าเลือดมันไหลเยอะขนาดนี้ก็กลัวค่ะเพราะว่ามันเลือดมันไหลไม่หยุดแล้วไหลเยอะมากค่ะ
ก่อนจะได้เข้ารับการฉายแสงเนี่ยมันก็มีเวลาประมาณสักเดือนหนึ่งก็ตัดสินใจเข้ามาพบกับท่านอาจารย์ดรพิเชษฐ์นะครับอาจารย์ก็ไล่ดูข้อมูลอาจารย์ก็บอกว่าต้องลองใช้ก่อนไอ้เราเครียดแต่อาจารย์ก็ยิ้มสบายๆไม่ไม่ไม่ต้องกังวลอะไร
อืม
ก็เลยนำกลับไปให้ภรรยาลองทาน
นับดูเลยค่ะสิบวันเลือดที่ไหลก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ
ครบวันที่สิบเนี่ยเราก็เฮเลยเพราะว่า วันที่สิบเอ็ดลุ้นแล้วก็ไม่มาแล้วฮะก็ ทีนี้กำลังใจก็จะมาเยอะมากเลยครับ
อืม
สร้างความมั่นใจให้ตัวเองเยอะมากพอกำลังใจดีความเครียดเขาก็ลดลง
ครับ
มันก็จะ ทำให้ร่างกายเนี่ยกลับมามีภูมิแล้วก็แข็งแรงเพิ่มขึ้นกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติสุขอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ มันก็ดีดีใจมากครับ
วันนี้นอกจากที่ พี่ๆได้มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ได้มาเล่าถึงความรู้สึกที่มีจริงๆการสัมภาษณ์ระหว่างนี้อาจารย์ฟังอยู่หมดเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเชิญอาจารย์
เรียกว่ามีความสุขทั้งครอบครัวเลยนะคะอาจารย์
ครับครับ สำหรับผมก็เป็นความสุขลึกๆนะที่ได้มีประสบการณ์อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ผมอยากจะให้ดูภาพต่อไปผมมีกรณีของคนที่เป็นทั้งเอดส์ระยะสุดท้าย
ค่ะ
แล้วก็เป็นมะเร็งที่สมอง
ค่ะ
ที่ช่องท้องแล้วก็กระดูกสันหลัง เป็นภาพของคุณเอนะครับอาการลุกลามจนถึงระยะสุดท้ายนะครับแล้วก็มีมะเร็งเกิดขึ้นแต่หลังจากใช้นวัตกรรมของเราแปดเดือนนะครับภาพที่เห็นคือภาพที่คุณเอเดินอย่างปกติเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ย อาการเนี่ยเป็นปกติมาแล้วเป็นปีที่แปดนะครับ
ค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้ก็ bye bye เอช ไอ วี แล้วด้วยคุณภาพชีวิตปกติหมดเลย จากการใช้นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดเชิญเข้าไปดูรายละเอียดของในในวิดีโอได้นะครับ
อันนี้อยากทราบว่าการใช้นวัตกรรมที่ว่านี้ในแต่ละเคสซึ่งมีอาการเจ็บป่วยไม่เหมือนกัน
ครับ
การใช้ในปริมาณเท่าหรือต่างกันคะ
เราจะบอกว่าให้ใช้สูงสุดเลยถ้าจะเป็นได้เพราะว่าเรามั่นใจในความปลอดภัย
ค่ะ
ประเทศจีนเขาบอกว่าจะต้องใช้ถึงวันละหนึ่งกิโลนะถึงจะมีปัญหา
ค่ะ
หนึ่งกิโลก็คือ สองพัน แคปซูลนะเราก็ใช้ สิบ สิบสอง แคปซูลนะดันมองเนี่ยครับทีนี้อีกรายหนึ่งครับเป็นมะเร็งปากมดลูก
อืม
แล้วก็เป็นเอดส์ระยะสุดท้ายด้วยนะครับก็เข้ามาหาเราเรามาดูวิดีโอคลิปของคุณนิวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อายุสิบแปดที่จากแฟนค่ะ
แล้วพอมาถึงปีห้าสี่ปุ๊บอาการ
อาการออกปวดหัวมากเลยค่ะอยู่ห้อง ไอ ซี ยู สามคืนค่ะ ได้รับยาต้านค่ะ เริ่มทานวันแรกเลย แล้วร่างกายมันไม่ไหวแล้ว ตอนนั้นทำงานอยู่ ก็เจอก็เลยให้เพื่อนเข้าไลน์ให้ค่ะ ก็เลยทานดู ก็ ซี ดี โฟร์ ขึ้นค่ะ จากสองร้อยก็เป็นสามร้อยค่ะ ทานอยู่ประมาณ สองเดือนนะคะ มันไม่มีอะไรผิดปกติในร่างกายเราอะค่ะ
อ๋อเรารู้สึกว่าร่างกายเราโอเค
ใช่ค่ะ
ก็เลยหยุดไปก่อน
หยุดก่อน
แล้วพอหยุดไปยาวๆเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
เกิดเป็น เนื้อร้ายอะค่ะ ปีหกหนึ่งอะอาการเรื่องแรกก็ปวดท้องอะค่ะ ก็ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจก็เจอเป็นเนื้อร้าย ฉายแสงที่สิบห้าครั้ง คีโมห้าครั้ง ใส่แร่สี่เม็ด แต่ว่าร่างกายเราแย่ช่วงคีโม ระยะแรกตอนที่ยังไม่ได้ทานใช่ไหมคะ ปวดท้องค่ะ ปวดท้องแบบนอนไม่ได้เลยค่ะ
กลับมาทาน apco
ค่ะ คีโมไปประมาณเก้าครั้งค่ะ ประมาณสองเดือนนะคะ
ทุกวันนี้ยังกิน apco
กินอยู่ค่ะ
แล้วยาอื่นๆมีอะไรกินบ้างไหมครับ
ก็มีแต่ยาต้านอย่างเดียวค่ะ
ถึงไม่มีผลข้างเคียงจากคีโมไม่มีอะไร
ไม่มีค่ะไม่มีตรวจเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คุณหมอบอกว่าไม่เจอก้อนเนื้อแล้วนะ ค่าเนื้อร้ายครั้งสุดท้ายนี่มัน ศูนย์จุดสี่ ค่ะ ก็โอเค มีกำลังใจสู้ต่อค่ะ ลูกสาวจะโทรถามตลอดค่ะ ถ้าไม่มีตอนนี้นะแม่แย่เลย ดีใจค่ะ ดีใจ ดีใจมาตลอดเลยค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ <laughs> ดีใจอะค่ะ
ท่านนี้ก็ตอนนี้คุณภาพชีวิตเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับก็ปกติตรวจไม่พบเชื้อ เอช ไอ วีแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ ต้องบอกว่าตรวจไม่พบเชื้อ
ตรวจไม่พบเชื้อ
ค่ะชมชมแล้วอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมสามารถ
ก็โทรเข้ามาได้ครับโทรมาได้ครับผมอยากจะเรียนต่อว่า
โทรไปปรึกษาได้ใช่ไหมคะ
สำหรับ เอช ไอ วี เนี่ยเราทำให้ผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยตรวจไม่พบเชื้อโดยไม่ใช่ยาต้านไวรัส
ค่ะ
มากว่า ยี่สิบห้า รายแล้วครับเป็นครั้งแรกของโลกนะครับนวัตกรรมนี้ทำได้
ค่ะ
หลังจากที่ค้นพบเชื้อ เอช ไอ วี สามสิบเก้า ปีที่แล้วไม่มีประเทศใดทำได้เลยนะครับนักวิทยาศาสตร์ไทยทำได้เป็นประเทศทำได้เป็นประเทศแรกของโลกครับ
อืม ค่ะ ค่ะนอกจากตรวจไม่พบเชื้อมีผลพวงอะไรตามมาหลังจากใช้นวัตกรรมที่ว่าไหมคะ
นะครับ คุณภาพสุขภาพดีขึ้นมาก
ค่ะ
ผิวพรรณสวยงาม มันก็เลยทำให้สงสัยว่าเอ๊ะของเราแค่กระตุ้นเซลล์Tพิฆาตไปจัดการกับปัญหาหรือ
ค่ะ
ในเมื่อแต่ละคนโดยเฉพาะผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ย ผิวพรรณก็สวยงามมากและอย่างเมื่อกี้ก็เราสังเกตนะคุณกันดรินเนี่ยระหว่างทำคีโมก็มีผลข้างเคียงอะไรเยอะแยะแต่ใช้ของเราแล้วเอ๊ะทำไมสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
ตรวจเลือดทั้งหมดก็ดีหมดเลย
ค่ะ
ก็ทำให้สงสัยว่าเราคงไปทำอะไรทำให้เกิดการย้อนวัยชะลอวัยนะครับ
อืม
ก็เลยสงสัยว่ามันคงจะไปทำหน้าที่ พิเศษเพิ่มขึ้นงานที่อันหนึ่งก็คือ การไปกระตุ้น การซ่อมสร้าง เทโลเมียร์
ค่ะ
ซึ่งทำให้เกิดการย้อนวัยชะลอวัย
ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นจุดเริ่มต้นของที่มาของนวัตกรรมที่เราจะคุยกันในโอกาสหน้า
ในในโอกาสหน้าครับนะครับ
วัฒนชีวาแต่วันนี้ให้อาจารย์ทิ้งท้ายเรื่องของนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดว่าเหมาะกับใครบ้าง
ก็ ครับก็เหมาะกับทุกคนนะครับที่หนึ่งต้องการป้องกันนะครับเพราะเรากระตุ้น ซี ดี สี่ ขึ้นมากระตุ้น ซี ดี แปด ขึ้นมาวัดได้ชัดเจนมากๆนะครับ
ค่ะ
แล้วผมก็อยากจะบอกว่าเรากระตุ้นมาด้วยอย่างอย่างปลอดภัยเพราะเป็นสิ่งที่สกัดมาจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก
ค่ะ
เมื่อเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีเราก็จะสามารถป้องกันท้องโรคติดเชื้อรังมะเร็งได้นะครับแล้วสำหรับคนที่เป็นมีปัญหาแล้วเราก็สามารถจัดการได้ด้วยขนาดที่มันมากขึ้น
วันนี้ได้ข้อมูลความรู้เยอะเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนที่เป็นโรคร้าย
ครับ
แล้วใช้นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัด
ผมผมอยากจะเรียนว่า หลายหลายคนคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
แต่วิทยาศาสตร์มันพิสูจน์แล้วเราก็มี evidence base นะครับ
ค่ะ
คือคนที่หายแล้วอ่ะคนที่ดีขึ้นแล้วอ่ะอย่างกรณีเป็นมะเร็งเนี่ยเป็นพันรายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กรณีโรคเอดส์เนี่ยนะครับและ เอช ไอ วี เนี่ยก็ตรวจไม่พบเชื้อแล้วยี่สิบกว่ารายนะครับ
ค่ะ
แล้วเราทำการรณรงค์เป็นโครงการระดับโลกไปแล้ว
ค่ะเพื่อความมั่นใจคุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลต่างๆได้นะคะว่าทุกเคสที่นำมาคุยกันมีตัวตนจริงไหมแล้วก็ดูแลกันอย่างไรนะคะกับนวัตกรรมที่ว่านี้แต่วันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตราเป็นอย่างยิ่งที่มาร่วมรายการกับเราวันนี้